มาครับผมมอนโด วันนี้ก็อยู่ในเกมดีที่เรารักนะครับ วันนี้ทางบ้านส่งเข้าประกวดนะไอดีทางบ้านสร้างคอนเทนต์น่าจะ EP ที่10ไหม เราจะมา เปิดแพ็คลดราคากันนะเดือนนี้ไม่ใช่เดือนนี้ดิรอบนี้ยังไม่มีใครส่งมาเปิดนะ ถือว่าเป็นคนแรก แล้วแพ็คลดราคาบอกเลยว่าคุ้มจัดนะเอาแค่แพ็คล้วนมันประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,600 ประมาณนั้นคุณดู ซึ่งดูดีนะซื้อเลยเราใส่ตะกร้าไว้ซื้อทีเดียว เดี๋ยวผมเปิดทีละแพ็คนะครับ จะได้เทียบว่ากล่องไหนแจ่มสุดกับราคาที่ลดมาแล้ว อันนี้เขาซื้อไปแล้วเหรอทำไมจิ้มไม่ได้เนี่ย น่าจะซื้อไปแล้วนะแพ็ค silver เนี่ย มันไม่มีให้จิ้มอ่ะ แล้วก็มี The Moment 5ใบอุ้ยแคสเหลือบึ้มบั้มเลยนะ ใบอื่นติดไม้ติดมือไหมล่ะ เบ็ดเสร็จรวมที่เราจะเสียในคลิปนี้ก็อยู่ที่ 555 กับอีก 100แล้วก็ประมาณ 5,555 บาท ก็เป็นแพ็ค diamond แพ็คแพลตินัมและแพ็คโกแล้วก็การ์ด The Moment 5ใบ แล้วก็มีการ์ดลุ้นบวก8มาอีก 5 ใบนะ มีลุ้น2ใบแล้วก็เอ๊ะมีลุ้นใบหนึ่งแล้วก็ล็อก2ใบนะครับ มับเขาให้ ซื้อเลย เอาแพ็คไปก่อนแล้วกันเนาะแพ็คโกมันก็คือแพ็คของเดือนที่แล้วนะคุณดูที่เราเปิดไปอะ แต่มันถูกกว่าไง ก็ถูกกว่าครึ่งหนึ่งจากเหมาแพ็ค 6,000 ก็เหลือ 3,000 อะไรประมาณนั้นมันลดมาเยอะ ลด 50% ป่าวะ ไม่มั่นใจ ไม่ได้ดูนะลดเท่าไหร่เมื่อกี้ ลด 50 น่าจะใช่นะ เดี๋ยวไปดูให้ เดี๋ยวไปดูให้ อุ้ยเยมันว่ะ อุ้ยกลางลุกเยมัน อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นบาสเตียนเหรอ อ๋อไม่ใช่ลิเคน55 65 60ออกมันลดไม่เท่ากันนะแต่ละชิ้น แต่ไบคอน The Moment ลดมา 70% ลองดู ถือว่าได้ที่ ไอ้2กล่องเนี่ยผมว่ามันได้ลุ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะโยกไปเปิดการ์ดก่อนเลย การ์ด6 ถึง 8ล็อก 700% อุ้ย มาดูดิ ล็อกจริงป่ะ6 ถึง 8ล็อก 700% กูพลิก rate เลยเนี่ย กูพลิก rate ออกบวก8เพอๆโรนัลดินโญ่ JNM ด้วย นั่น โอ้ ด็อกบาร์ โอ้ ตูเล่ บวก8ไหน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 บวก7ไหนบวก7ไหนบวก 700% พูดอีกทีดิ เปิดแชทไปด้วยเอโต้ซีซีซีอาร์725 TY เอโต้ซีซีฮะแพงจัดจาก5ถึง 6M ไอตอนผมฟูบาซ่าเดือนที่แล้วมันตัวละ9ล้านเลยนะ อันนี้ถือว่าราคาดีขึ้นมานิดนึง เอาแพ็ค diamond ก่อนแล้วกัน เปิดสลับสลับกันไป เดี๋ยวการเงินเราไว้เปิดดอกเดียวเน้นๆเลยนะคุณดู สูตรตรงไม้โทนี่แม่งเด็ดจริงว่ะ มีแต่ของดีๆ นั่นนั่นยูทีอุ๊ยอองลี เฮ้ยปาวานได้เล่นเลย ได้เล่นเลยบวก8โอ้ยบวก7เฮียตัวได้เล่นแม่งให้บวก7เหมือนไอดีกูเป๊ะ ตัวได้เล่นตัวได้ใช้ไม่ออกบวก8ให้เขาจะได้โยกเข้าบาเยิร์นให้เขาเลยกูจะรู้อะเลย นั่นบวก7 <laughs> ได้ตีนะบวก7เออดูทรงแล้วเขาไปตีแน่นอน จ่อๆเอาตัวบาเยิร์นให้เขาเล่นเอาปาวานยูทีบวก8เนี่ยไม่มากเกินไปหรอก GM โอ้ DC ว่ะอังกฤษเว้ยโอ้ CB เฮ้ยเฟอร์ดินานด์เหรอเฮ้ย เฮ้ยโอ้คิง เอ้าคนดูไอ้ที่มันต้องเปิดแพ็คแพลตินัมก่อนนี่หว่า โอ้เรียงสลับกันไปได้ จะเปิด step ผิดทางนะ ไล่ระดับผิดขั้นนะดิ แต่มันอาจจะลั่นกว่ากดตรงไม้โทออกจากของดีๆ โอ้เพชร W โอ้ฟันเดอร์เฟนเฮ้ยฟันได อ้าวได้ที่ดิอย่างงี้อุ้ย10 กว่า M แล้วนะเก็บเข้ากู่อะ <laughs> หน้าม้ากาลีน่าทำงานอุ้ยลั่นเฉย108ลั่นอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนเปิดเผลอๆโอกาสออกมานี่ผมก็เปิดได้ R9 นะ MDL อ่ะ โอ้ย เฮ้ยโยฮันครับบวก8ไปคมคม <laughs> ไอ้เหี้ยตัวดีๆมันให้บวก7หมดเลย ตลกแดกชิบหายเดี๋ยวการ์ดเดอะโมเมนต์เอามาไว้ลุ้นใบหลังแล้วกันคนดูมันยังมีกุลิตให้ลุ้นอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวลืมเปิดใบนี้เหรอ ใบนี้จากไหนวะลืมเปิดวะ น่าจะกล่องแพลตินัมมั้ง กล่องไดมอนด์ น่าจะกล่องไดมอนด์ โอ้ โอ้ยโอ้เชดนี่ <laughs> ตอนแรกจะไปเลวานไง จัดไปฟันไดอีกตัวเอาโซโบไปมันไม่ค่อยมีตัวแพงแล้วเปล่าวะ ใบนี้ไม่คุ้มซื้อว่ะเฮ้ย โอ้ ไอ้ตัวนี้เพิ่งเปิดได้ดีหลักไว้500,000ตัวนี้ เหลือ 460,000แล้วเพิ่งขายออกไปไปกันต่อ LN ว่ะ เยอรมัน RB เฮ้ยฟิลิปลามเหรอ มันไม่แพงอ่ะดิ 700,000เองมาอันนี้ได้ลุ้นอยู่นะผมว่าปีได้ลุ้นมันเยอะมากเลยนะใบเนี้ยแล้วมี2ใบ80 ล้านต้องมาราคาบู้ยากเลยทีนี้ X2 มายังครับผมเอาฟันได้อะไรพอดีโอ้ยไม่มีผมเก็บไว้เล่นนะพิโก้ไอคอน5 CC 5ปีกตัวไหน CC เล่นปี UT บวก5อยู่ทีเดียวโชว์ไปทีเดียวก็ได้อะตรงไม้โทเมาส์หายตรงไม้โท CC ST ก็พีโดแล้ว
เสริมหรือเปลี่ยนตัวไหนดีครับ พลูเชลซีแผนปิดแพ็ค 3งบเรื
อุ้ย CC จริง อ๋ออังกฤษ
่อยๆ
ST ลูนี่ โอ้ใบนี้หน่อมแนมจัดเลยโอ้โห การล็อก8ไม่คุ้มเลยการลุ้นแม่งน่าลุ้นกว่าดูการ M ก่อนดิการ M ได้แค่นี้เองเหรอน้อยจัง 1.3 ล้านเองนะคุณดูมาไปที่ลุ้น The Moment นะดูชื่อขึ้นด้านล่างดีๆมีแววว่าจะเป็นกุลิตและ CCST จริงคุณไม่บอกประเทศมาด้วยทำไมคุณไม่พิมพ์โปรตุเกสแม่งออกอังกฤษให้เลยเนี่ยคานาวาโลไม่เอาเอากุลิต ที่ถ้าเปิด5ใบไม่ออกกุลิตเลยนี่คือมือขี้จัดเลยนะ กดตรงไม้โทรทุกใบแค่นั้นแหละมันพุไฟทุกใบนะคุณดู อยู่ที่ประเทศละโอ้ย
จานนุเอาไอดีไก่ผมไปกด1-1สักเกม2เกมให้หน่อยครับอยากได้แนวทางควรเล่นแนวไหนดี
เหี้ยเราดูเหรอ ได้100เลยเหรอขอบคุณครับเด้งเพจมาเลยขอบคุณโดเนทด้วยตัดไปไมโท เหี้ยเราดูไม่เอาแล้วนะตัวอื่นนะขออย่างเดียวอย่าเป็นตัวซ้ำเลยได้โปรดโอเคตอเลสโอ้โหคาซิยะเหรอ เหี้ยแม่งไม่หลุดเลนเลยเปลี่ยนจุดกดบ้างเนี่ยเอาขอบซ้าย ยังไม่มีหลักล้านเลยนะเอาดีๆ กาก้าไม่มี กาก้ายังไม่มาลืม เหี้ยโซคเตสโอ้ยบราซิลเรื่องดีคนดูโรนัลดินโญ่ก็ได้มั้งเชี่ยแม่งตัวล่างๆทั้งนั้นเลยเนี่ยคนดูแม่งเกาะเลทอยู่ที่500,000หมดเลยขวาล่างเขาว่าของดี โอ้ยมึงบ้าหรือเปล่าโอ้ยลิวันโดไม่ต่างกันเลยแม่งกูนึกว่าได้โซคเตสซ้ำตอนแรก โอ้พระเจ้าจอร์จใบสุดท้ายนี่มันต้องเป็นอาร์ไนนะถ้าบราซิลมึงยั่วยวนกันขนาดนี้แม่งใครพิมพ์วะเนี่ย2ตัวไปดีไม่ใช่โซคเตสมามันดีเหรอวะราคาก็เกาะๆกันเลยนะอันนี้ขอเลขหนึ่งเมาส์หายตัวสุดท้ายตัวชูลง เหี้ยฟานไดแพงสุดเหรอวะ แม่งเอ้ย โอ้ยคาซิยาสอันนี้ไม่มีช้อยหลบแล้ว บ้าปะวะแม่งได้แบบตัวเดิมมึงบ้าหรือเปล่าพี่ตูเล่ว่ะแพงสุดได้เท่าไหร่วะเนี่ยประมาณนี้อุ้ยเยอะนะได้27,500,000อ่ะแล้วก็ M อีกล้านกว่า 28.6M ประมาณนั้นได้อยู่มันขายออกหมดเลยนะทุกตัวจะเก็บไว้เล่นก็ได้แล้วแต่ว่าปาวานเนี่ยคุณโก้ผมว่ามันได้คลิกหนึ่งเลยนะเนี่ยโหอะไรเยอะเกินเนี่ยโอ้โห TM นี่คือเหตุผลที่มันส่งมอบ TM มาเหรอวะตีโอ้ยกันแตกไหมเนี่ยคุณโก้กันแตกคุณเหลือเยอะซะด้วยดิเอาสดหรือกันแตกตีติดได้เล่นเลยเนี่ยลงบาเยิร์นพร้อมลุยอ่ะตีสดไปเดี๋ยวผมจะให้ชนจน8 โมงเช้าเลยแล้วกันตอนนี้ตี 1คุณโก้พิมพ์กดผมกดเดียวให้คนดูสั่งการเนาะลุยเฮ้ยคุณพิมพ์ผิดคำอย่างนี้มันจะมาไหมเนี่ย ไม่มาว่ะ ไปให้ปิดคลิปดีกว่าโดยรวมก็ได้ที่เสียดายปาวานไม่มามาแต่ปลาทูมีตัวบาเยิร์นกี่ตัวนี่ที่เปิดได้ก็ไม่มีแล้วมีแค่ปาวานป่ะตัวเดียวที่มันดูแจ่มๆนะแล้วมันไม่ติดต้องลำบากเขาไปนั่งซื้ออีกแต่คงไม่ใช่ปัญหามาคนดูเดี๋ยวเปิดขำๆนะเพราะว่าที่เปิดในให้คนดูไปไม่มีแพ็ค silver อันนี้ไอดีผมเห็นมัน cash เหลือพอดีนะเอาซะหน่อยแล้วกัน มัน69 บาทนะคนดูมันก็ อาจจะดูดีนะ มีการลุ้น8ใบล็อก8ไม่ใช่ลุ้น8แล้วก็เงิน 40,000 แล้วก็มีการแตก 300,000 มาให้ด้วยนะครับ มาเปิดรวดเลยนะ นั่นแหละ อ่ะใครจะซื้อก็พิจารณาเอานะคุณดู69 บาท